วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ญาติโยมที่ทำบุญสังฆทาน ออนไลน์กับวัดท่าซุง สังฆทานชุดละ สองพัน บาท เจ็ด ชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท หก ชุด สังฆทานชุดละ ห้าร้อย บาท สิบ ชุด สังฆทานชุดละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชุดนะ
สาธุ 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 สาธุ
ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุง ญาติโยมก็รับพรนะโยมนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะจะมีชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิติโยวิวานชันตุสัมภโลโควินันสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง ก็ขอให้ทุกท่านสมความปรารถนาทุกอย่าง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การทำบุญในวันนี้ในครั้งนี้ ก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ